ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน พี่น้องเกษตรกรครับถ้าเราไปติดตามเรื่องของการพยากรณ์หรือคาดหมายลักษณะการเราจะเห็นครับว่าตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เนี่ย อิทธิพลของมวลอากาศเย็นก็เริ่มแผ่ลงมาเพราะฉะนั้นเมื่อสถานะสภาวะอากาศเปลี่ยนการเจริญเติบโตของพืชเปลี่ยนเรานำเสนอเรื่องคลิปการออกดอกตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้จะเป็นเรื่องของศัตรูพืชที่จะเปลี่ยนแปลงและศัตรูพืชที่เปลี่ยนแปลงนั้นก็จะเป็นในกลุ่มของแมลงในกลุ่มของไรซึ่งจะสร้างความเสียหายเราจะได้ยินครับเพี้ยไฟไรแดงระบาดพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ เพราะอะไรเพราะเราไปรอให้ระบาดแล้วแต่ถ้าเราสามารถที่จะป้องกันคือเราจะไปป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดรุนแรงจะไม่ระบาดเลยนั้นเป็นไปไม่ได้ครับแต่จะไม่ระบาดรุนแรงถึงขนาดความเสียหายเราก็มาจัดการในแนวทางเทคนิคในสาระในเช้าวันนี้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับซึ่งมันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและในเรื่องของการแพร่ระบาดของศัตรูพืช ประเด็นนั้นผมได้นำเรียนในเรื่องของพฤติกรรมในการออกดอกของทุเรียนมันเกี่ยวกับสภาวะอากาศแต่ในสำหรับเช้าวันนี้ ก็คงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศที่จะ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของศัตรูพืช ในส่วนของศัตรูพืชนั้นถ้าเราจะสรุปเป็นประเด็นก็อย่างเช่นในส่วนของโรคพืชผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าในส่วนของโรคพืชนั้นในสภาวะอากาศเช่นนี้เราจะเริ่มเห็นความเสียหาย อันเกิดจาก การที่เขามีการระบาดมาแล้ว แล้วก็ทำลายในระบบของท่ออาหารก็จะทำให้เราพบกับอาการที่แสดงขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงไม่ว่าจะเป็นโรคลำต้นเน่า สภาพของโรคกิ่งเน่ายอดแห้ง คือจริงๆเขาระบาดมาแล้วตลอดฤดูฝนแต่มาแสดงอาการช่วงนี้เพราะเหตุว่า ในช่วงตลอดฤดูฝนนั้น ใบเขาคงได้รับน้ำได้รับ สารอาหารจากอากาศจากฝนจาก สิ่งการจัดการเขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เกิดสภาวะณเวลานี้ฝนทิ้งช่วง ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำกระแสลมแรงมันก็จะกลายเป็นการแสดงอาการ นี่คือส่วนที่เราเข้าใจว่ามันมาระบาดช่วงนี้ไม่ใช่นะครับเขาระบาดมาก่อนนี้แล้ว นอกจากนี้ในกลุ่มของศัตรูพืชที่กำลังจะอธิบายนั่นก็คือเราคงได้ยินตลอดครับว่าเมื่อลมแรงไรก็มาเพี้ยแป้งก็ระบาดเพี้ยหอยระบาดมาแล้วแล้วก็ในส่วนของเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยจะเป็นสูตรสำเร็จเพราะมันระบาดขึ้นมาแล้วพ่นยาเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ นั่นเป็นประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรจะประสบกัน เพราะฉะนั้นในเวลานี้นี่นะครับเราก็คงจะต้องมาดูในเรื่องของการจัดการเพื่อป้องกัน คือเราเข้าใจครับว่าศัตรูพืชเมื่อมันระบาดแล้วเนี่ยเมื่อระบาดยิ่งรุนแรงเท่าไหร่การใช้สารเคมีไปควบคุมครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร เราอาจจะต้องเพิ่มจำนวนครั้งเข้าไปมันก็เป็นการเปลืองต้นทุนแต่ถ้าเรา วางระบบแผนการจัดการในการป้องกัน เราก็สามารถที่จะควบคุมให้เขาอยู่ได้ในระดับ ปกติหรือต่ำ คือไม่มีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนเป็นเรื่องของเทคนิคครับไม่ได้พูดถึงเรื่องศัตรูพืชชนิดนี้มันอยู่อย่างไรมันขยายพันธุ์อย่างไรใช้ยากลุ่มไหนเราจะไม่นำเสนอในประเด็นตรงนั้น เพราะนั่นคือ หลัก วิชาการแต่วันนี้เราจะคุยในเรื่องของเทคนิคการจัดการเพื่อการป้องกัน เราต้องมาแยกนะครับว่าศัตรูพืช อยู่ตรงไหนเราจะต้องไปป้องกันตรงนั้น ประการแรก ในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกผมก็ได้เรียนแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีหรือใช้กลุ่มชีวพันธุ์หรือใช้ปัจจัยไปทำการควบคุมในตำแหน่งตรงนั้น อย่างเช่นกรณีตอนนี้มีอะไรบ้างท้องกิ่งก็จะเป็นเพี้ยแป้ง เพี้ยปุยฝ้าย เพี้ยปุยฝ้ายคืออะไรเราเรียกกันเป็นภาษาชาวสวนจริงๆก็คือในตระกูลเพี้ยหอยกับปลากำมะหยี่เอาถัดมา ในเรื่องของ เพี้ยหอยก็จะอยู่ที่ใต้ใบ ซึ่งระบาดมาแล้วในกรณีที่กลุ่มตาดอก ในอนาคตสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือเพลี้ยไฟ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆนี่คือภายในทรงพุ่มในส่วนของด้านนอกล่ะด้านนอกณเวลานี้ก็จะเป็นเพี้ยไก่แจ้ส่วนที่แตกใบอ่อน ส่วนที่ไม่แตกใบอ่อนเป็นใบแก่สิ่งที่กำลังจะตามมาก็คือไร ไรศัตรูพืชเขาจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใบแก่อยู่ที่ใบอยู่ที่หน้าใบ เพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปสู่กระบวนการในตำแหน่งตรงนั้น ผมย้ำเลยนะครับว่าการปูพรมหมายความว่าการพ่นไปแบบไม่มีเป้าหมายไม่มีศัตรูพืชอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่เราทำได้แต่เป็นการป้องกันในเชิง การป้องกันพื้นฐาน ถ้าเราจะเรามาเจาะดูในส่วนของแต่ละชนิดของศัตรูล่ะ เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้โดยมีรายละเอียดที่เราจะปฏิบัติควบคู่กันไป ยกตัวอย่างเช่นณวันนี้เวลานี้พี่น้องเกษตรกรที่เข้าอยู่ในกลุ่มของการส่งเสริมการออกดอก ในกลุ่มการส่งเสริมการออกดอกนั้นสิ่งที่เราจะพ่นคือที่ไหนที่ใต้ใบ และที่ท้องกิ่งกรณีพ่นใต้ใบและท้องกิ่งนั้นเราก็ใช้สารเคมีในการควบคุมในแมลงเป้าหมายได้อย่างเช่นกรณีของไทยามีท็อกแซม อะเซตามีพินหรืออิมิดาโคปิ ถ้าพูดกันในภาษาก็คือยาในตระกูลเพี้ยไฟ และก็ได้เพี้ยแป้งด้วยนะครับ เราก็จะทำการพ่นร่วมไปกับ ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอกพ่นที่ไหนพ่นที่ใต้ใบและก็ท้องกิ่ง กรณีใต้ใบและท้องกิ่งนั้นเรามุ่งไปที่ศัตรูอะไรคือเพี้ยแป้งเพี้ยปุยฝ้ายและก็เพี้ยหอยอันนี้คือพื้นฐาน แต่ถ้าในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรไปพบแล้วว่ามันมีความรุนแรงขึ้น คือเรามีประวัติอย่างกรณีเช่นเพี้ยปุยฝ้าย กับเพี้ยแป้ง เราคงจำเป็นที่จะต้องเลือกเอาในส่วนของสารเคมีนะครับอย่างเช่นในกลุ่มของตัวที่มีผลต่อการควบคุมได้ดี เราก็อาจจะเลือกในส่วนของตัวโตกุไทออน ในกลุ่มโตกุไทออนก็จะเน้นไปในเรื่องของเพี้ยปุยฝ้ายในกลุ่มของเพี้ยแป้งก็จะมีกลุ่มสารเคมีมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองกำลังจะอธิบายต่อก็คือในกรณีของการที่เราจะไปควบคุมในแหล่งระบาด เพี้ยหอยอยู่ใต้ใบ นะครับเพี้ยปุยฝ้ายอยู่ท้องกิ่งเพี้ยแป้งอยู่ที่ท้องกิ่งเราก็จะใช้สารเคมีเฉพาะเจาะจง และสิ่งที่เราควรจะนำมาร่วมก็คือกลุ่มชีวพันธุ์คือกลุ่มยาเชื้อ ยาเชื้อเนี่ยนะครับเขาจะไปเสริมฤทธิ์การทำงานของกลุ่ม สารกำจัดแมลง สารกำจัดแมลงทำงานก่อน หลังจากนั้นเมื่อแมลงศัตรูพืชอ่อนแอกลุ่มยาเชื้อก็จะทำงานต่อ ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเอาถ้าในกรณีที่เป็นเพี้ยหอยที่อยู่ใต้ใบเราจะใช้อะไรเราก็จะใช้ยาเชื้อไลซินัส เอาแล้วถ้าในกรณีที่เป็นท้องกิ่งล่ะ กรณีเพี้ยแป้งเพี้ยปุยฝ้าย เราใช้อะไรถ้าเป็นเพี้ย ปุยฝ้าย งานวิจัยที่เราศึกษามาเขาเป็นตระกูลเพี้ยหอยก็จะเป็นยาเชื้อไลซินัส แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเพี้ยแป้ง เราก็จะใช้ยาเชื้อบูวาเลีย ชื่อการค้าคือโบเวลิน เอาแล้วถ้าในกรณีตรงนี้มันได้ประโยชน์อะไรอีกไหมได้ในเรื่องของการทำลายแหล่งอาศัยของเพลี้ยไฟ มีประเด็นน่าสนใจอยู่เรื่องครับว่าผมมีโอกาสได้ศึกษาได้ทำงานในด้านนี้ ทางบริษัทแอปพลายเคมเองก็ได้มีข้อมูลมาเสริมว่ากรณีถ้ามันมีระบาดสองชนิดแล้วต้องการที่จะใช้สองตัวร่วมกันคือบูวาลิน หรือบูเวลินอันนี้ชื่อการค้ากับไลซินัสเนี่ยเราสามารถที่จะใช้คู่กันได้แล้วเขาจะเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน อันนี้ก็คือกรณี ภายในทรงพุ่มใต้ใบแล้วก็ท้องกิ่งเราจะได้ทั้งเพี้ยไฟเพี้ยปุยฝ้ายแล้วก็ในตระกูลเพี้ยหอยด้วย ใช้ร่วมกับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราใช้ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม ศูนย์ สี่ หก สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอะโทนิกที่เราจะไปดึงดอก ปฏิบัติร่วมกันได้ไปในครั้งเดียวกัน เพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะทำการผสมนั้นเราก็ต้องดูรายละเอียดนะครับว่ายาผงเนี่ยเราอาจจะละลายด้านนอกแล้วใส่เป็นหลังสุด นี่คือกรณีศัตรูที่ระบาดอยู่ภายในทรงพุ่ม กรณีของเพี้ยแป้ง หลายท่านอาจจะจำได้นะครับว่าเอ้าถ้าอย่างนี้เราจะต้องไปใช้ไวท์ออยล์ไหมยังไม่จำเป็นนะครับ กรณีของไวท์ออยล์นั้นเนี่ยเป็นการใช้เฉพาะเจาะจงอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราก็ใช้สารเสริมประสิทธิภาพที่เรามีอยู่ ควบคู่กันไป ในกรณีการจัดการตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราปฏิบัติอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง เราก็จะได้ดอกออกมาในปริมาณที่ดีแล้วตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า ศัตรูพืชก็จะหายไป ผมเรียนเลยนะครับว่างานวิจัยของเราเนี่ยยืนยันผลได้ว่าถ้าท่านปฏิบัติตรงนี้แล้วควบคุมอยู่ในฤดูกาลนี้แทบจะไม่เห็นกลับมาอีกเลยถ้าเราใช้ปัจจัยสองอย่างร่วมกันก็คือ สารเคมี ตัวหนึ่งกับกลุ่มชีวพันธุ์หรือกลุ่มยาเชื้อ ผมย้ำนะครับว่ากรณีเพี้ยหอยเพี้ยปุยฝ้ายเราใช้ไลซินัสแต่ถ้าเป็นเพี้ยไฟเพี้ยแป้งเราใช้บัวเลีย หรือบูเวลิน ถ้าท่านใช้ในอัตราสามร้อยกรัมทั้งสองอย่างก็จะได้ผลควบคุมทั้งหมด นี่คือกรณีภายในทรงพุ่ม ทีนี้เราก็ต้องมาดูในเรื่องของกรณีนอกทรงพุ่ม ถ้าเป็นกรณีของใบแก่ เราต้องเข้าใจครับว่าในกลุ่มของไรไรไรจัดเป็นสัตว์ศัตรูพืชในปัจจุบันเนี่ยเรามีสารเคมีในการกำจัดไรที่หลากหลาย แล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะดินหลักสูตรประจำเลยว่ากรณีของการใช้สารควบคุมไร เราจะต้องไม่ใช้ซ้ำ คืออธิบายอย่างนี้ คำว่าไม่ใช้ซ้ำหมายความว่าท่านเลือกสารเคมีในกลุ่มหนึ่ง ท่านก็ใช้สองครั้ง หลังจากนั้น เราควบคุมอยู่เราก็ปรับมาเป็นการใช้สารเคมีในกลุ่มอื่นๆหรือ เราปรับกลุ่มละสอง สองครั้งสองครั้งอันนี้ก็คือกรณีการปรับกลุ่ม ยกตัวอย่างเช่นเราใช้ในส่วนของไพริดาเบน ไพริดาเบนน้ำไพริดาเบนผงใส่สองครั้งหลังจากนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ในกลุ่มสารกำจัดไรจะเป็นในกลุ่มของ สารเฉพาะ ในจำนวนมาก หรือแม้แต่ในด้านของกลุ่มสารที่จะไปควบคุมการขยายพันธุ์ อย่างเช่นในกลุ่มของตัวเฟนไพล็อกซิเมตอันนี้ก็เป็นชื่อสามัญนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว ซีโอโนไพลาเฟน ก็จะเป็นกลุ่มใหม่ที่มีจำหน่ายอยู่ในเวลานี้ หรือจะเป็นในส่วนของ ตัว อะมิทรัสนะครับก็จะเป็นกลุ่มใหม่เช่นเดียวที่เรานำมาใช้ ในกรณีอีกตัวหนึ่งยกตัวอย่างเช่น สไปโรมิซิเฟน คือพวกนี้เป็นชื่อสามัญครับ ชื่อการค้าก็มีมากมายนะครับ อันนี้คือกลุ่มเฉพาะที่ให้ผลในการควบคุม แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อเราใช้สักสองครั้งเราก็สลับ การสลับเนี่ยมันเป็นเทคนิค หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราใช้ยาในกลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูง เราก็เมื่อควบคุมอยู่ได้เราก็ปรับลงมานะครับ เป็นในกลุ่มของโปรพาไจหรือโปรพาไกในภาษาเรา เราก็จะใช้ได้ พี่น้องเกษตรกรครับ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามีงานศึกษาวิจัยแล้วก็ยืนยันนะครับในเชิงการป้องกันก่อน เราเริ่มต้นจากกรณีพื้นฐาน นั่นก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถัน กรณีการป้องกันไรเนี่ยเราต้องเข้าใจครับว่าเราจะป้องกันคือไม่ให้เขาเกิด เพราะฉะนั้นในส่วนของกำมะถันเองนั้นก็จะมีระบบการใช้อยู่สองอย่าง ถ้าท่านจะใช้ร่วมกับปัจจัยอื่นๆก็พอได้นะครับ แต่เรื่องของการผสมนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง อย่างเช่นกำมะถันเราจะใช้ที่อัตราสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร แต่เราจะนำไม่ไม่นำกำมะถันไปใช้ร่วมกับอะบาเมกตินหรืออีบาเมกตินโดยเด็ดขาด มันจะส่งเสริมเป็นพิษหรือสารที่เป็นน้ำมัน กรณีที่ลงท้ายด้วย อี ซี อันนี้คือเงื่อนไขหนึ่ง ถ้าในกรณีที่เราจะเน้นเฉพาะในการป้องกัน และเน้นกับทุเรียนก็ต้องเป็นใบแก่ อัตราสูงสุดของเขาก็คือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร แยกพ่นโดยเฉพาะ หมายความว่าเราแยกพ่นคืออาจจะพ่นช่วงบ่าย ช่วงที่ผ่านอากาศกลางวันไปแล้วบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วนะครับ ตรงนี้เน้นกันอย่างเดียวป้องกันก็สามารถที่ยังยังใช้ได้ โดยไม่มีการใช้ร่วมกับตัวอื่น นี่เป็นเรื่องที่เราเริ่มต้นจากตัวกำมะถันคือซัลเฟอร์ แต่สิ่งที่ผมเองนั้นอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการใช้ชีวภัณฑ์ เวลาที่พี่น้องเกษตรกรจะพ่นปัจจัยอะไรก็ตามนะครับ ในส่วนของจะบำรุงใบจะสะสมความสมบูรณ์จะพ่นเพื่อให้เกิดการย้ายพลังงานจากใบมาที่ดอก ตัวที่สิ่งที่เราแนะนำก็คือกลุ่มชีวภัณฑ์ก็คือเมทาซาน เมทาซานนั้นเป็นในกลุ่มของเชื้อรา เราอาจจะเรียกราเขียวก็ได้ เขามีหน้าที่ในการควบคุมได้ทั้งในส่วนของด้วง ด้วงปีกแข็งไรนะโดยเฉพาะไรแดง ดังนั้นเราก็จะเลือกใช้ การเลือกใช้เนี่ยเมทาซานก็คือใช้ในอัตราครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร ร่วมไปกับปัจจัยที่ท่านพ่นที่หน้าใบ คือบำรุงใบว่ากันอย่างนั้น เพราะว่าไรเขาระบาดอยู่ที่หน้าใบ เดิมเขาจะอยู่ที่ใบแก่ภายในทรงพุ่ม เราก็จะพ่นปัจจัยบำรุง ไปเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไป ในกรณีของอัตราการใช้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเทคนิคผมอธิบายอย่างนี้ว่าถ้ากรณีที่ยังไม่พบการระบาด เราอาจจะใช้ที่อัตราสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่เราพ่นที หมายความว่าคือเมื่อเราพ่นอะไรเราก็ฝากพ่วงไปอันนี้เป็นการเติมเชื้อ ก็ได้ผลนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราพบไรมีมีแล้ว ปริมาณไรที่เราพบเฉลี่ยเนี่ยสามเกินสามตัวต่อใบ แล้วมันจะอยู่ที่เส้นกลางใบมันจะอยู่ที่ใบแก่มันจะอยู่ภายในทรงพุ่มอันนี้เราต้องรีบจัดการพ่นทันทีเราก็อาจจะใช้ที่อัตรา ห้าร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตร นี่คือกรณีการใช้ในลักษณะที่สอง หรือในกรณีที่ท่านพบเล็กน้อยแล้วท่านจะใช้สารกำจัดไร เราก็สามารถที่จะใช้เมทาซานเหล่านี้เนี่ยร่วมกันไป นะครับในการกำจัดด้วยป้องกันด้วยคุ เราก็จะใช้ที่อัตราสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรร่วมกับสารกำจัดไร อ้าวแล้วมันไม่ทำลายฤทธิ์ถึงกันหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เรามีงานทดสอบยืนยันผลในการปฏิบัติได้ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมี เอ็กซ์ตร้า เค ที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากเมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์สิบห้า สิบห้า สิบห้าพ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันอย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันใช้เทรนเนอร์และ High Power สิบห้า สิบห้า สิบห้าผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ไมโครมิก เอฟ เป็นธาตุอาหารรวมในรูปคีเลตประกอบด้วยสังกะสีแมกนีเซียมแมงกานีสเหล็กและกำมะถันพืชดูดซึมได้เร็ว ไมโครมิก เอฟ เสริมสร้างความสมบูรณ์ให้กับใบพืชเมื่อพืชมีอาการใบเหลืองซีดกร้านใช้ไมโครมิก เอฟ ทุก สิบห้า วันเพื่อให้พืชได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องใบพืชจะเขียวเป็นมันต้านทานโรคได้ดีไมโครมิก เอฟ ใช้ได้กับทุเรียนเงาะส้มลำไยลองกองมะม่วงไม้ผลทุกชนิดไมโครมิก เอฟ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากทีมเกษตรประกันคุณภาพโดยอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลไมโครมิก เอฟ
มาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน นอกจากนี้ ในประเด็นในเรื่องของ การจัดการในลักษณะหวังผล ถ้าเราจะพูดภาษาของพี่น้องเกษตรกรก็เรียกว่าล้างต้นก่อนการออกดอก คำว่าล้างต้นนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราต้องการที่จะให้ สารเคมีไปจัดการควบคุมใน แหล่งระบาดของศัตรูแต่ละชนิด อย่างกรณีณเวลานี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเพลี้ยไฟเขาอยู่ที่ไหนอยู่ได้ทุกที่ถ้ามีเนื้อเยื่ออ่อนๆดังนั้นในเวลานี้ถ้าเป็นทุเรียนแตกใบอ่อนใบเพสลาดยังไม่เพสลาดจริงนะครับใบตองกลางเต็มที่เขาก็ยังระบาดเราเจอทุกปีครับในเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าเขาก็อยู่ที่ใบใบ แต่ถ้าในแปลงที่มีเริ่มพัฒนาตาดอก เขาก็จะระบาดย้ายจากในส่วนของใบแก่ ที่ไม่มีใบอ่อนหลบเข้าไปอยู่ภายในในตรงเนื้อเยื่ออ่อนเพราะว่า ในลักษณะของการทำลายพวกนี้คือปากเขี่ยดูดดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะย้ำในความรู้เทคนิคการจัดการคือศัตรูพืชระบาดตรงไหน ให้เน้นพ่นไปตรงนั้น กรณีมีตาดอกกรณีเพี้ยแป้งมันก็จะไปทำให้ดอก ดูดน้ำเลี้ยงทำให้ดอกโป่งดอกเป็นลูกเขาเรียกเป็นลูกโป่งคือดอกกลมไม่พัฒนาเพราะหมดพลังงานถ้าเราไปรอระบาดถึงตรงนั้นแล้วมันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นการล้างต้นเนี่ยคือต้องล้างภายใน ล้างตั้งแต่ใต้ใบถึงท้องกิ่ง อันนี้คือส่วนภายใน ในส่วนด้านนอกกรณีที่มีใบอ่อนเราก็จะไปควบคุมในเรื่องของเพลี้ยไฟ ในเรื่องของแหล่งระบาด กรณีใบพวกนี้นะครับผมย้ำอยู่เรื่องหนึ่งว่า ใบแก่ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยไฟ เพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นฝอยเขาไม่สามารถทำลายได้นะครับลักษณะของแมลงเหล่านี้ต้องใช้ปากเขี่ยแล้วก็ดูดสารเหลวซึ่งเป็นอาหารออกมาดังนั้นถ้าเป็นใบแก่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป ดำเนินการ เพราะมันไม่ได้ระบาด มันจะไปอาศัยอยู่ภายในตรงเนื้อเยื่ออ่อนตรงไหนมีเนื้อเยื่ออ่อนให้พ่นตรงนั้น ถ้าเป็นในกรณีของ เพี้ยไฟ ในส่วนของไรก็เช่นเดียวกัน ไรนั้นเขาไม่ไปทำลายที่ดอกนะครับ ไม่ไปทำลายเนื้อเยื่ออ่อนเพราะอะไร เพราะเขามีความฉลาด เขาต้องรู้ว่า ส่วนอาหารตรงไหนที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือใบที่สมบูรณ์ที่สุดคือใบแก่ใบที่ปรุงอาหารได้ดีใบที่ผลิตพลังงานได้ดีและตำแหน่งที่เขาอาศัยกัดกินก็คือเส้นกลางใบดังนั้นไรจะอยู่ที่หน้าใบ การป้องกัน ก็คือการยึดพื้นที่ไม่ให้เขาระบาดไม่ให้เขาขยายพันธุ์ ประกอบกับในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจต่อก็คืออย่างกรณีการเปลี่ยนถ่ายฤดูเมื่อดินเริ่มและแห้ง ดินเริ่มร้อน แมลงที่อาศัยอยู่ใต้พื้นดินอย่างเช่นกรณีเพี้ยแป้งเขาก็จะเคลื่อนย้ายจากราก จากในดินจากวัชพืชที่มีอาหารมีความชื้นขึ้นสู่ลำต้น เพราะฉะนั้นในกระบวนการคำว่าล้างต้นก็คือการกำจัด ในส่วนของตรงนี้ซึ่งมีมดเป็นพาหะหรือจะไม่มีก็ตามครับ ส่วนใหญ่แล้วเราเข้าใจว่าเป็นมดเป็นพาหะเพราะฉะนั้นในปัจจัยที่เราควบคุมเนี่ยเราก็จะควบคุมได้ทั้งหมดการล้างต้น หรือการ จัดการภายในเนี่ยจึงเป็นหลักการสำคัญสำหรับทุเรียน ส่วนด้านนอกเราจะดำเนินการจัดการไปตามชนิดของศัตรูพืชและก็ตามสภาวะอากาศนี่คือประเด็นที่อยากจะนำเรียนศัตรูพืชโดยเฉพาะในกลุ่มของแมลงและไรในเช้าวันนี้สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ